ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
สวัสดีค่ะ คุณครูสุวรรณา จีพิมาย หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าคุณครูแต๋ว ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซึมศิลราชนุเคราะห์ จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
คุณครูคะทำไมครูแต๋วอยากมาเป็นครูคะ
อืมอันนี้เป็นตอนเด็กๆ คุณครูก็ เห็นตัวอย่างคุณครูที่ดีๆ สอนหนังสือนักเรียนสนุกมาก ครูคิดว่าโตขึ้นเนี่ย จะต้องไปเป็นครูละ จะได้มาสอนนักเรียนแบบที่เรียนกับคุณครู ครูก็เป็นครูมาแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบ เป็นครูมา สี่สิบ ปี เป็นครูตั้งแต่ อายุ ยี่สิบ ปี นานไหมคะ
นานครับ
นานมากเลย เป็นครูนานมาก
คุณครูเคยสอนโรงเรียนไหนบ้างคะ
โอ้ ครั้งแรก โรงเรียนแรกที่คุณครูไปสอนเลยนะคะ
ฟังฟัง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบหก ที่โรงเรียนบ้านโพนสวรรค์ ตำบลปทุมวาปี อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร ซึ่งอยู่ไกลจากจังหวัดนครราชสีมามากนักเรียน ประมาณเกือบ สี่ร้อย กิโลเนี่ย แล้วก็ไปเป็นครูอยู่ที่นั่น ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประมาณ แปด ปีนะคะ เสร็จแล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียน มะค่าสามัคคี อยู่นู้นตำบลทานอร่อย มาอยู่ได้หนึ่งปีกับอีก สามสี่ เดือนนี่แหละ ทีนี้โรงเรียนมะค่าสามัคคีเนี่ยเขาก็เปิด ชั้นมหนึ่ง เป็นปีแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เอาหลังจากนั้นอยู่ที่โรงเรียนมะค่าได้ประมาณปีกว่าๆ ก็ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านซึม เมื่อปี
กระโดด
สองพันห้าร้อยสามสิบหก สอนอยู่ที่บ้านซึม กี่ปี เอ้านักเรียนว่ากี่ปี
หกสิบปี
สองพัน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กี่ปี ไม่ใช่ ไม่ใช่
เจ็ดสิบปี
ไม่ใช่ โอ้โห เจ็ดสิบปี ครูยังอายุไม่ถึงเจ็ดสิบปีเลย นักเรียนว่าสอนกี่ปีอะ สามสิบหก
หกสิบ
สามสิบหก ถึงหกสิบหก กี่ปีไม่ใช่
ยี่สิบปี
สามสิบปี
สามสิบปี
อ่า ถ้าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะมาอยู่ที่บ้านซึม สามสิบปี ตอนแรก เอาหลังจากนั้น
ครูครับความประทับใจของครูคืออะไรครับ
ความประทับใจครั้งแรกเลย เอาที่คุณครูมาสอนที่โรงเรียนบ้านซึมเลยเนาะ คือมาสอนนักเรียนชั้นปสองเนี่ย จะมีนักเรียนทุกคนอีก นักเรียนทุกคนเก่งมากเลย วิชาแรกที่ครูสอนคือภาษาไทย แล้วก็สอนเด็กหญิงชื่อเด็กหญิงวันดี สอนให้เขาสามารถคัดลายมือได้สวย แล้วก็เขียน เขียนเรื่อง เขียนเรียงความได้ เป็นตัวแทนของอำเภอพิมาย ไปแข่งขันที่จังหวัดสุรินทร์ ปีแรกเลยที่คุณครูมาประทับใจนักเรียน คือนักเรียนทุกคนน่ารักมาก ทั้งห้องเลย ตั้งใจเรียนหนังสือทั้งหมดเลย คุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ย ในรุ่นสุดท้ายที่คุณครูสอนเนี่ย เป็นเหมือนนักเรียนรุ่นแรกที่คุณครูมาสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านซึม ก่อนที่คุณครูจะหมดหน้าที่ได้สอนนักเรียนโรงเรียนบ้านซึม ครูก็มีอยากสิ่งที่อยากฝากคือหนึ่ง อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียน คุณครูอยากเห็นอนาคตของนักเรียนนะคะ อยากเห็นนักเรียนเป็นเด็กดี มีมีความก้าวหน้า คุณครูคิดว่าคุณครูคงจะมีโอกาสได้อยู่จนถึงนักเรียนเรียนโตๆเนาะ ชั้นโตๆเรียนมหาวิทยาลัย ฝากนักเรียนไว้เนาะ คุณครูอาจจะไม่ได้กลับเข้ามาในโรงเรียน แต่ว่าถ้ามีกิจกรรมของโรงเรียน คุณครูก็คงได้เข้ามาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันละ
ตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ยิ้มในแววตาสื่อภาษาที่แสนจริงใจ เสียงหัวเราะลูกใครช่างสดใสและไร้เดียงสา สิทธินั้นเป็นดังผ้าขาวที่ครูคอยเฝ้าห่วงหา แต่งแต้มเติมเต็มปัญญาให้สวยดังฝัน เหมือนการสร้างบ้านที่ต้องวางรากฐานดีๆ ปลูกฝังให้รู้ให้มี ความคิดสวยงามสร้างสรรค์ เหนื่อยยากลำบากแค่ไหน ไม่เคยสิ้นสุดความฝัน แรงกล้ามานานด้วยจิตวิญญาณของครู สิ่งที่ครูนั้น ใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี นับวันเดือนปีที่ครูนี้เฝ้าเจียระไน เพชรเม็ดน้อยประกายด้วยความรู้ที่ครูให้นี้ เมื่อถึงวันศิษย์จากไป หัวใจก็ห่วงอยู่ดี ล้ำไกลเกินหน้าที่แห่งชีวิตครู สิ่งที่ครูนั้น ใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี สิ่งที่ครูนั้นใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ คู่กับความดี